คุณจะรวยได้เพราะปฏิจจสมุปบาท คำสอนของพระพุทธเจ้า โยมวันนี้อาตมาจะมาสอนหลักธรรมที่ลึกซึ้ง ถ้าเข้าใจดีๆ จะช่วยให้โยมประสบความสำเร็จและความมั่งคั่งในชีวิต นั่นก็คือหลักปฏิจจสมุปบาท หรือการเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย ซึ่งพระพุทธเจ้าได้สอนเอาไว้ หากเรารู้จักการสร้างเหตุที่ดี ผลที่ดีย่อมเกิดขึ้นตามมาแน่นอน ปฏิจจสมุปบาทคือหลักธรรมที่บอกว่าทุกสิ่งในชีวิตเราเกิดขึ้นเพราะมีเหตุและมีปัจจัย เหมือนกับคำสอนที่ว่าเมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้ย่อมมี เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป ถ้าอยากจะรวยหรือมีความสุขในชีวิต ก็ต้องเริ่มจากการสร้างปัจจัยที่ดี โยมทั้งหลายถ้าอยากรวย อยากมีความมั่งคั่ง โยมต้องเข้าใจว่าความรวยไม่ใช่แค่โชค แต่มันเป็นผลที่เกิดจากเหตุ เหตุของความรวยคืออะไร คือความขยันหมั่นเพียร มีสติปัญญาในการจัดการทรัพย์สิน และที่สำคัญคือมีคุณธรรมในใจ เหตุผลเหล่านี้จะนำมาซึ่งความสำเร็จและความมั่งคั่ง สมมุติว่าโยมอยากมีเงินเก็บมากขึ้น ความขยันในการทำงาน คือสาเหตุที่สำคัญ ถ้าโยมตั้งใจทำงาน ไม่ท้อถอย ฝึกฝนตัวเองให้เก่งขึ้น ผลที่ได้คือรายได้ก็จะเพิ่มมากขึ้น ความสำเร็จก็จะตามมา เหมือนกับคำว่า เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้ย่อมมี ถ้าโยมสร้างความขยัน ความมั่งคั่งก็จะตามมา อีกเหตุหนึ่งที่สำคัญของความมั่งคั่งคือการรู้จักใช้จ่ายอย่างมีสติ ถ้าโยมมีรายได้มาก แต่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ใช้เงินเกินตัว ผลที่เกิดขึ้นคือ ไม่มีเงินเหลือเก็บ ความมั่งคั่งก็ไม่เกิดขึ้น ถ้าโยมรู้จักออม ใช้จ่ายอย่างระมัดระวัง ผลที่ตามมาก็คือความมั่นคงทางการเงิน สิ่งที่พระพุทธเจ้าย้ำอยู่เสมอคือ การสร้างคุณธรรมในใจ เมื่อโยมทำทาน แบ่งปันทรัพย์สินให้กับผู้อื่น ผลที่ได้ไม่ใช่แค่ความสุขทางใจ แต่ยังเป็นการสร้างเหตุปัจจัย ให้โยมได้รับโอกาสและความสัมพันธ์ที่ดีในชีวิต การให้ทานคือการสร้างเหตุที่ดี และผลที่ได้คือความเจริญรุ่งเรือง ทั้งในด้านจิตใจและวัตถุ ถ้าโยมอยากรวยจริงๆ โยมต้องสร้างเหตุที่ถูกต้อง ขยันทำงาน ใช้จ่ายอย่างมีสติ และแบ่งปันให้กับผู้อื่น ความมั่งคั่งจะเกิดขึ้นเหมือนกับการปลูกต้นไม้ ถ้าเราดูแลรดน้ำใส่ปุ๋ย ต้นไม้ก็จะเจริญเติบโตอย่างงดงาม เหมือนกับการสร้างเหตุที่ดีในชีวิต ผลที่ตามมาคือความสำเร็จและความสุข ดังนั้นโยมทั้งหลายปฏิจจสมุปบาทคือการเข้าใจว่าทุกอย่างในชีวิตมีเหตุและปัจจัย ถ้าอยากรวยอยากประสบความสำเร็จ ก็ต้องเริ่มสร้างเหตุที่ดี ตั้งแต่วันนี้เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี เมื่อโยมทำเหตุดี ความมั่งคั่งและความสุขย่อมเกิดตามมาแน่นอน อย่าลืมนะโยม การรวยเริ่มจากการสร้างเหตุที่ถูกต้องในทุกวัน